อัปเดตพลังงาน อัปเดตการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ แยกตัวออกจากไทม์ไลน์เก่า รู้สึกไม่ค่อยดีนัก วิธีนำทางผ่านสิ่งนี้ เพื่อนๆที่รักและครอบครัวที่สดใส การอัปเกรดจักรวาลกำลังผลักเราออกจากเขตความสะดวกสบายของเรา ไทม์ไลน์เก่ากำลังจะหมดไป และเราก้าวสู่ไทม์ไลน์ใหม่ ที่ได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้า ความไม่แน่นอนและเส้นทางที่ไม่รู้จักสามารถรู้สึกแปลกๆซึ่งเมื่อสิ่งใหม่กำลังคลี่คลายอย่างช้าๆ นอกจากนี้ยังมีการต่อต้านอย่างมากจากโลกมิติที่ 3 ต่อทุกคนที่พยายามยืนหยัดเพื่อความเชื่อและความจริง ผู้ที่ขึ้นไปสู่ระนาบที่ 5 เพื่อเลือกอธิปไตยและความรัก โลกเก่าพยายามที่จะกลับการควบคุมในทุกวิถีทางที่ได้ทำ ฉันไม่ต้องอธิบายในขณะที่เราทุกคนเห็นและรู้สึกว่าสิทธิพลเมืองของเราถูกพรากไปจากใต้จมูกของเรา ขณะที่เราเดินต่อไปตามเส้นทางและย้ายออกจากไทม์ไลน์แบบ duality แบบเก่า พลังงานเก่าแบบเก่าก็โผล่ขึ้นมาจากส่วนรวม และสิ่งนี้ที่รู้สึกไม่เป็นที่พอใจสำหรับหลายๆคนรวมถึงตัวฉันด้วย ดูเหมือนว่าโลกเก่าจะดังขึ้นเรื่อยๆ เพื่อทำให้เราไขว้เขว สายควบคุมเก่าวิญญาณเก่าทำสัญญากับผู้คนที่ไม่ได้ให้บริการผลประโยชน์สูงสุด และดีที่สุดของเราอีกต่อไป ในกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เราเห็นและรู้สึกไม่รักผู้คนที่เลือกชีวิตสามมิติ ที่ยังคงแสดงความกลัวและความผิดหวังมาที่เรา ความสงสัยทั้งหมด เราเป็นใคร สิ่งที่เราทำอยู่ มากมาจากส่วนรวมที่รู้สึกหลงทาง ใช่ พวกเขารู้สึกว่าเรากำลังแตกสลาย และการแบ่งแยกของโลกกำลังเกิดขึ้น ความคิดด้านลบที่เท่าทันความรู้สึก พลังงานของโลกที่หดตัวเก่าที่เราหยิบขึ้นมาเราต้องปล่อยให้ไหลผ่าน เราจึงนั่งสมาธิ ปล่อยวาง อย่ายึดติดหรือต่อสู้กับมัน มีแต่ความสงบ ความสงบของจิตใจ ความรัก และแสงสว่าง สามารถเปลี่ยนสิ่งนี้ได้ อยู่ในธรรมชาติ ปล่อยวาง ผ่อนคลาย ทำทุกอย่างที่อาจช่วยให้คุณอยู่ในความสามัคคี สงบสุข ในความปรารถนาของคุณ เราทำได้ ความรักชนะแล้ว ความอดทนเป็นเรื่องยากในขณะนี้ การเป็นผู้สังเกตการณ์ช่วยได้ จงภูมิใจในสิ่งที่คุณทำ คุณตอบรับการเรียกร้องจิตวิญญาณของคุณ ซอส หรือก็อด เพื่อนำสวรรค์มาสู่โลก และไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอน แต่เราไม่ได้อยู่คนเดียว เราได้รับการสนับสนุนจากแหล่งที่มาจักรวาลครอบครัวกาแล็กซี่ของเรา อาณาจักรเทวทูตและทีม คำอธิษฐานนี้จะช่วยปกป้อง เคลียร์คุณและนำทางผ่านสิ่งนี้ คำอธิษฐาน การล้างและคุ้มครอง การยืนยัน จักรวาลที่รัก เทวทูต พระเจ้า วิญญาณ ปรมาจารย์แห่งสวรรค์ และทีมแสงสูงสุดของฉัน โปรดชัดเจนและปกป้องฉัน บ้าน พื้นที่ทำงาน และครอบครัวของฉัน จากการปฏิเสธ ตัวตนและบล็อกทั้งหมด ไปสู่การแสดงออกในเชิงบวก เพื่อให้ฉันสามารถเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ก้าวไปข้างหน้า ส่องแสงและแบ่งปันความรัก และของขวัญของฉันกับคนทั้งโลก รักมาก ดูแลตัวเองดีๆ ไม่ดูข่าวลบ หนังดาร์กหรือละครทีวี ให้สัมพันธ์เฉพาะกับคนที่รัก ให้กำลังใจ อยู่ในธรรมชาติ ออกกำลังกาย อ่านหนังสือดีๆ ฟังเพลงเพราะๆ ขอบคุณ ข้อความของเดวิด อเล็กซานเดอร์ ไรท์ฟุต ขอบคุณค่ะ